ครับผมสวัสดีครับผมสุปกูลครับ koolkool chanel ครับผม ตอนนี้ คลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้มาถ่ายต่างแพเพิ่นเฮ็ดตุ่มไก่นะครับตุ่มไก่แบบเล็กได้รับผลตอบรับจาก FC แบบ หลายครับผม ก็ถ่ายทำการพิธีการ เฮ็ดตุ่มไก่ ไปแล้วนะครับแต่ต่างแพเพิ่นก็ยังมี สิ่งประดิษฐ์ อีกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะ มื้อนี้ผมจะให้ต่างแพเพิ่นเฮ็ด เตาย่างนะครับแบบพกพา มีหลายขนาดครับเป็นเตาย่างที่เฮ็ดจากถัง เหล็กนะครับที่เป็นถังน้ำหอมที่เขาเอาน้ำหอมออกไปใส่เบิดแล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นเตาแบบพกพา นะครับมื้อนี้ผมก็สิพาทุกคนไปเบิ่ง ต่างแพเพิ่นเฮ็ด เตาปิ้งย่างแบบพกพานะครับผม ไปครับไปเบิ่งวิธีการเฮ็ด ต่างแพเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งสวัสดีครับต่างแพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มื้อนี้ก็ <laughs> อ้าวรบกวนต่างแพเพิ่นเฮ็ด เตาปิ้งย่างจากถังน้ำหอมเนาะต่างแพเนาะ
ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็คือเฮาที่เฮามีถังนี่เป็นถังน้ำหอมแม่นบ่ต่างแพนี่เนาะ
ครับเป็นถังน้ำหอมครับ
ถังตัวนี้เป็นถังน้ำหอมเนาะเพิ่นมาจาก
ครับ
ที่ใต้แล้ว
ใส่แล้ว
น้ำหอมประมาณจักลิตรตัวนี้ต่างแพ
ตัวนี้30 ลิตรครับ
อ๋อถังประมาณ30 ลิตรเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมครับ บานี้ก็ที่เป็นขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการ <coughs> ตัดเนาะ
ครับ
ต่างแพตัด ครับนี่เบิ่งวิธีการเพิ่นตัดถังครับเพิ่นได้ถังมาแล้วเพิ่นก็จะมาตัด ตัดผ่าเครื่องแม่นบ่ต่างแพครับผ่าเครื่องก่อนเนาะ
ครับผม
ครับนี่วิธีการผ่าเครื่องของเพิ่นมีแบบบ่ต่างแพเดี๋ยวเอาแบบให้เบิ่งก่อนนะคือปึ๊บอ๋อนี่มันเป็นแบบครับเป็นแบบเล็กเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วในการ
มีแบบครับ
ขีดบ่ต้องขีดเลยมันบ่เฮาตัดเลยตามแบบเลยเนาะเอา
ครับ ครับผม
ลองเบิ่งครับผม ครับ นี่ ครับนี่ขั้นตอนตอนนี้เพิ่นกำลังตัดนะครับผมกำลังตัดผ่าเครื่องนะครับ ผ่าเครื่องถังน้ำหอมนะครับ เป็นวิธีการเพิ่นตัด ตัดตามแบบนะครับแม่นบ่ตั้งแพตัดตามแบบมันเนาะมันมีแบบครอบไว้อยู่นะครับนี่คือแบบมันครับผมแบบเล็กเพิ่นเฮ็ดไว้เลย
ครับผม ตัดตามแบบ
ขั้นตอนการผ่านะครับ ผ่าออกมาให้มัน ได้เครื่องนึงนะครับก็จะมีแบบใส่อีกคือเก่าผ่าตามแบบครับเฮ็ดให้เราสะดวกนะครับในการเฮ็ดงาน ครับ นี่คือเขาเอิ้นหยังระบาย
จอครับจอระบายอากาศ
จอระบายอากาศของเตานะครับ ข้างล่างเตานะมันจะมีช่องระบายอากาศนะครับ ก็จะพาเครื่องครับต่อไป จะพา ให้มันเป็นเครื่องไผเครื่องมัน ถังใบหนึ่งนี่จะเฮ็ดได้สองเตาสองอันเนาะช่างแพครับ
ครับผม
พาเครื่องนะครับ ตัดออกจะได้เครื่อง จะได้สองอันนะครับ ก็จะแยกออกเป็นเตาเป็น สองอันได้เฮ็ดเตาได้สองอันนะครับนี่ แบ่งออกมาเป็นเครื่องนะสองเครื่องสองอันเนาะอันนี้เฮ็ดได้สองหน่วยแม่นบ่ช่างแพ
ครับผม ครับ
ครับผม ตอนนี้เขาคืออีหยังครับช่างแพนี่เขาจะเชื่อมโครงเตาเนาะ
ครับเสื่อมโค้งเตา
ครับ แล้วก็เป็นหูแม่นบ่
ครับ
อาจจะมีหูข่างสองอันเพื่อที่จะยกเตานะครับผม
ครับ
นี่เพิ่นก็จะใส่เหล็กเชื่อมเข้าไปนะครับผม ครับ แล้วก็ที่มีหูครับนี่หูยกเตานะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มกำลังเชื่อม หูมันนะครับหูใส่ยกเตานะครับ
เจาะช่องระบายอากาศ
อ๋อเพิ่นมีเจาะ ช่องระบายอากาศใต้ข้างล่างเตาเนาะ
ครับใส่เตา
ครับให้ถ่านมันจะ
ให้ถ่านมัน
ลงบ่ทางแพ
ครับ บ่ลงครับให้มัน
อ๋อ
บ่ให้มันอ่ำมันหยังนี่นะครับ
อ๋อเพิ่นก็จะเจาะหูให้มันเป็นหูระบายอากาศข้างล่างนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการเฮ็ดหูจับนะครับเพื่อที่จะยกเตา จับยกเตาได้ง่ายๆนะครับผมเป็นเฮ็ดเป็นหูจับให้นะครับ หูมือจับนะครับ ขั้นตอนหูแล้วบาดนี้เป็นอิหยังครับทางแพทย์เนี่ย
ตะแกรงรองถ่านครับตัวนี้
ตะแกรงร่องถ่านข้างล่างเนาะ
ครับ
หลังจากเขาเจาะระบายหูระบายอากาศแล้วข้างล่างเขาก็ต้องใส่ตะแกรงร่องถ่านไว้
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ต้องเชื่อมติดบ่ทางแพทย์
ครับเชื่อมติดครับ
ครับเชื่อมติดในข้างล่างเตานะครับ ครับ เชื่อมติดเป็นตะแกรงรองถ่านนะครับผม
ครับ
ถ่านก็จะว่างอยู่ข้างบนนี่เนาะครับรองถ่านไว้
ครับ เป็น
ขี้เถ้าก็จะลงข้างล่าง
ครับ
ที่เขาเจาะหูระบายอากาศไปแล้วนะครับ
เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับตัวนี้ขั้นตอนตัวนี้
มานี่ นี่คือขั้นตอนการ เฮ็ดเตาใบหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ก็เหลือไปลงสีลงหยังนี่แหละครับ
ก็เสร็จแล้ว อ๋อต่อไปก็จะเป็นการลงสี
ครับ แล้ว
ครับผม
เฮามาเฮ็ดขาตัวนี้
ครับ ขาอ๋อมันจะมีขาเนาะ
ตอนนี้ได้โตมันแล้วครับ ครับ
มันจะมีขาตั้งอีกอันนึงนะครับ
ครับ
ต่อไปก็เดี๋ยวจะให้ทางแพทย์เพิ่นเฮ็ดส่วนขาเมื่อกี้เป็นการเฮ็ดส่วนเตานะครับส่วนเตาเป็นหูจับมีหูจับสองข้างนะครับ
ส่วนเตาครับ
ผม ครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนหยังบัดนี้
เฮ็ดขาครับ
ทางแพทย์หลังจากเขาเฮ็ดตัวเตาแล้ว
เฮ็ดขาพับมันครับ
ขาตั้งขาพับ
ขาตั้ง
ขาตั้งนะครับ จะมีขาตั้งเตาอีก ตอนนี้คือขั้นตอนการเฮ็ดขาตั้งเตานะครับ ผมสูงประมาณเท่าไหร่ทางแพทย์ตัวนี้
ตัวนี้สูง70ครับ
อ๋อสูงประมาณ70เซนนะครับ
79เซนครับ
อ๋อเกือบ80เซนนั่นละเอา80เซนเพื่อที่จะว่างเตา เป็นขาว่างเตาเป็นขาตั้งเตานะครับ ผมพับเก็บได้นํตัวนี้แม่นบ่ทางแพทย์
ครับ ครับ
ครับ เป็นขาพับเก็บได้เพิ่นก็จะมีแบบคือเก่าครับเพิ่นต่างแบบขึ้นมาคือเก่าแบบแล้วก็เชื่อมตามแบบนะครับ นี่คือการเชื่อมขานะครับตัวขาตั้งเตานะครับ เป็นขาแบบพับได้เนาะทางแพร่เก็บง่ายขาแบบพับได้นะครับก็เห็นแต่เพิ่นตั้งท้ายเลยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าตอนที่เพิ่นเฮ็ดนี่คือบ่ทันเห็นมาให้ตั้งแพร่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะครับคือขั้นตอนการเชื่อมขาตั้งเตานะครับ เตานี่มันขนาดเท่าไหร่ก็ทางแพร่ขนาด
ขนาด30ลิตรครับ
30ลิตร
ครับผม
แต่ว่าใหญ่กว่านั้นเพิ่นก็เฮ็ดอยู่
ครับใหญ่กว่านั้นก็เฮ็ดมี
เป็นลิตรจังซี่มีบ่เอ้ยเป็น100ลิตรจังซี่
100ลิตรก็มี60ลิตรมีครับ
60ลิตร100ลิตร
ครับ200 ลิตร
เพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นก็มีขั้นตอนคือตามที่
คือกันล่ะครับ
คือขั้นตอนคือกันในการเฮ็ดนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการเฮ็ดขาตั้งเตานะครับ เชื่อมเฮ็ดขาตั้งเตา ตัวนี้มันจะเป็นขาแบบพับได้
แล้วเสร็จแล้วก็จะไปเจาะครับ
อ๋อ
โอ้กระบวนการเจาะ
เสร็จแล้วก็ที่เป็น
การเจาะก็มีแบบ
เพิ่นก็ต้องมาเจาะหูเพื่อที่จะเฮ็ดบานพับเนาะคล้ายๆว่าบานพับ
ใส่น็อต ครับ
ครับ อันนี้คือขั้นตอนเจาะหูเพิ่นนะครับเจาะหูทะลุนะครับสองข้างมันจะเป็นขาแบบพับได้นะครับเฮาพับแล้วก็เก็บได้บ่เกะกะนะครับ เวลาเฮาบ่ได้ใส่เฮาก็พับขาไว้แม่นบ่ทางแพร่
ครับผม
ครับครับ นี่คืออ๋อนี่จะเป็นการประกอบขาแล้วครับ ตอนนี้ก็คือ ประกอบขาที่มันพับได้นะครับตัวนี้มันก็จะมีน็อตเนาะ
ครับ
ไต่น็อตตอนนี้ไต่น็อตครับไต่น็อตสองข้างนะครับ ให้มันพับได้ เป็นน็อตเจาะทะลุนะครับ ใส่น็อตตัวนี้ ขาแบบ 100 ลิตร แบบ 60 ลิตร เฮาก็เฮ็ดคือกันเนาะ ช่างแพ
คือกันหมดครับ
เฮ็ดคือกัน แต่ว่ามันก็จะใหญ่กว่า ตัวนี้คือขนาด 30 ลิตรที่เพิ่น ครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นขาขนาด 30 ลิตรนะครับ ขนาดน้อย ขนาดน้อย มันก็สิเป็นขนาดน้อยสุดบ่ ช่างแพ
น้อยสุดครับ
น้อยสุดมันสิ 30 ลิตรเนาะ
ครับ
30 ลิตร 60 ลิตร 100 ลิตรครับ 200 ลิตรก็น่าจะมี แม่นบ่
มีครับ มี
ครับ 200 ลิตรก็มีเตาใหญ่ครับ ย่างขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้คือขนาดน้อยสุดนะครับ อ๋อ มันก็จะมีโซ่ อ๋อ โซ่นะครับผม
โซ่ยึดครับ
โซ่ยึดไว้นะครับ โซ่ยึด โซ่ยึดตัวขาไว้ ให้มัน เขาเอิ้นว่าให้มันกางได้ประมาณส่ำนี้เนาะ
ครับ
ล็อกไว้ครับ
ก็มีแบบเฮ็ดคือเก่า
ครับผม ให้มันล็อก ให้มันล็อก ให้มันบ่ขยับมันนะครับ ให้ขามันบ่ขยับ นั่นคือโซ่ล็อกขาข้างล่างนะครับผม
เป็นว่าเสร็จครับ
อ้าว นี่ได้แล้วบ่ครับนี่
รูปนี่แหละครับ
อ๋อ นี่แล้วล่ะครับ ขาพับให้เบิ่งแหน่ ช่างแพ พับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ อ๋อ นี่ก็พับเก็บได้ง่ายๆ นะครับ
คือจังซี่แหละครับ
ครับ พับเก็บแล้วก็เอาไปเก็บได้
ครับ
บ่เกะกะนะครับผม นี่คือ นั่นก็คือตัวเตา
ครับ ครับ
30 ลิตร
เป็น ครับ อันว่าเตามาวาง
ครับ เอามาวางนี่ ก็พอดีขาตั้ง โอ้ นี่ครับ ที่มันอันนั้นแล้ว มันก็จะเป็นจังซี่นะครับ อ๋อ แล้วก็จะมีตะแกรง ตัวนี้ตะแกรงให้นำแม่นบ่ ช่างแพ
ครับ มีตะแกรงให้นำ
พูดถึงว่าชุดหนึ่งเนาะ
ครับผม นี่คือชุดหนึ่งครับ
ชุดหนึ่งมันก็จะมี
ครับ
ตะแกรงตัวนี้ให้พร้อม เฮาก็ปิ้งย่าง ตัวนี้เป็นตะแกรงครับ ตะแกรงข้างล่างนี่เป็น
ตะแกรงรองถ่าน
ตะแกรงรองถ่าน
ครับ
ข้างล่าง แล้วมันก็จะมีฮูระบายอากาศนำนะครับ ฮูระบายอากาศตัวนี้นะครับผม เป็นอันว่าตัวนี้ก็คือเสร็จอันหนึ่ง
ครับ
ขั้นตอนการเฮ็ดนี่คือขนาดน้อยสุด 30 ลิตรแม่นบ่ช่างแพ
ครับผม
มันก็จะมี 60 ลิตรอีกก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผม
มีหก
ก็เดี๋ยวผม ตัวนี้คือเสร็จแล้วขั้นตอนต่อสุดท้ายก็คือการลงสี
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
พ่นสี ครับผม ครับผมนี่คือตัวที่เสร็จแล้วเนาะช่างแพเนาะ
ครับผม
เสร็จแล้วนี่ตัวนี้ขนาด 30 ลิตร
ครับ
ขนาด 30 ลิตรมีตะแกรงมีพ่นสี ยกข้างล่างให้เบิ่งในช่างแพอ๋อนี่ครับมันจะเป็นสีมันจะพ่นสีนี่ก็ขามันก็พ่นสีหมดแล้วครับนี่พับได้นะครับผมว่าง นะครับ มานี่ครับสองอันที่ตัวนี้บานนี้ตัวนี้จะเป็นขนาดใหญ่ครับขนาดใหญ่
นี่
เฮ็ดคือกันขั้นตอนการเฮ็ดคือกันเนาะช่างแพ
ครับ
แต่ว่าตัวใหญ่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างกลัวขาก็จะใหญ่
เล็กกับใหญ่
ครับพับเก็บได้คือกันครับขา นี่ก็
แล้วก็พับเก็บได้คือกันครับ
ขาก็พับเก็บได้ ครับบ่เกะกะเฮาพับได้นาน โอ้สะดวกสบายครับผมนี่พอเวลาเฮาติดไต่เฮาก็เอาขาออกมาครับแล้วก็ตั้ง
ครับ
ตัวเตาเอาตัวนี้ขนาดใหญ่อู้ย่างได้ขนาดใหญ่เลยครับเตา อันนี้100 ลิตรแม่นบ่ช่างแพ
ครับผม
อันนี้100 ลิตรนะครับ
อันนี้ 100 ลิตรครับ
อันนี้100 ลิตรขั้นตอนการเฮ็ดมันก็จะประมาณเดียวกันช่างแพก็เฮ็ดมื้อละได้มื้อละหลายอันบ่ช่างแพ
ครับได้มื้อละประมาณ10 อันนี่แหละครับ
โอ้ได้ประมาณ10 อันนะครับอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดตรงทั่วประเทศคือกัน นะครับลูกค้า สั่งมาเพิ่นก็ตรงทั่วประเทศนะครับ ช่างแพ นะครับบอกเบอร์โทรติดต่อนำเนี่ยเบอร์โทรติดต่อเพื่อเพิ่น
ครับ เบอร์โทรผมก็
ครับ
086-257-4454 ครับ
ครับ อีกเทื่อนึงครับช่างแพ
อีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
086-257-4454 ครับ
ครับผมก็บอก โทรมานะครับบอกเพิ่นมา รับชมจากช่อง YouTube koolkool channel เพิ่นก็จะมีพิเศษให้
ครับ
นะครับผมมีพิเศษราคาพิเศษให้นะครับผมฝาก ทุกคนนะครับ ติดตาม ช่องkoolkool channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับสำหรับที่FC ที่กดติดตามนะครับ ก็ FC ที่ คนที่เบิ่งแล้วยังบ่กดติดตามก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมกับช่างแพนะครับขันมีหยังดีๆสิ่งประดิษฐ์หลายๆอย่าง เพิ่นเฮ็ดได้หลายครับช่างแพเพิ่นต่างเพิ่น สารพัดต่างเพิ่นเฮ็ดได้เครื่องสิ่งประดิษฐ์ต่อไปสิเป็นสิ่งประดิษฐ์หยังก็เฮาก็รอชมเบิ่งนะครับผม สำหรับมื้อนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ